สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ยังคงอยู่กับภารกิจต่างๆ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ และช่วงนี้นะคะเราจะลงไปปฏิบัตินะคะ ดูแลช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่ใดเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ถวายและมอบน้ำดื่มนะคะ ให้แก่วัดและชุมชน เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนและสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ ณ วัดศรีมงคล และวัดนาผา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่านค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 52 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าช่วยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน ด้วยการซ่อมแซมหลังคาบ้านนะคะ กันที่บ้านเลขที่ 46 บ้านโคกพวง หมู่ 10 ตำบลสะเดา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ